ขันมากมาแล้ว ขันมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุด อะไร
ตลอดระยะเวลาเกือบห้าปีนี้ ตลอดระยะเวลาห้าปีนี้ เวลาเป็นเครื่องมือพิสูจน์แล้วว่าเรามีรักให้กัน ถึงแม้ว่าญาติฝ่ายเธอจะไม่ค่อยปลื้มเราเท่าไหร่ แต่เราจะแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำตามที่เราพูดไว้ได้
บัดนี้ได้เวลา สมควรแล้ว ขอเชิญเจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวได้ค่ะ ญาติญาติทุกคนนะคะ สามารถแสดงความรักได้ด้วยการกาเบอร์หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสรช่างประดิษฐ์นะคะทำหน้าที่เป็นประธานค่ะ
ซุปเปอร์รีเลย
ดิฉันนางสาวเพชรชาชาติไทยทำหน้าที่เป็นรองประธานค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนแนะนำตัวสมาชิกในพรรคนะคะ หนึ่งมิกซี่ จ๊อบแจ๊บ โลตัสไม่ใช่แมคโคร นายนี่ โดนัท แก้มปิ บูมบี้ ผักบุ้งไฟแดง ของขวัญ คัพเค้ก บังเอิญ มิกนิก ไอโฟนไม่ใช่แอนดรอย ปุ๊กกิ๊บ ออยอี้ แตงโมแตงโมแตงโม แพนเค้ก อายที่แปลว่าตา จักรจันทร์ จีจ้า ต้นอ้อไม่ใช่ต้นอ้อย เวฟจัง จูนจูดจูด และประธานของเราโยเย่ยักยิกยุกแยกค่ะ นโยบายของเรามีดังนี้นะคะของพรรคคำว่าแล้วแพ้คำว่ารักค่ะ มีดังนี้นะคะหนึ่งเพิ่มถังขยะและถุงดำไว้ตามโคนต้นไม้ สองกระดาษรีไซเคิลไว้ในห้องน้ำ สามเก็บขวดแลกเงินนำเงินบางส่วนไปซื้อถุงดำเงินอีกส่วนจะคืนให้เป็นเงินห้อง สี่สนับสนุนการแข่งขัน อีสปอร์ต ห้าสร้างเพจ ไอ จี TikTok ให้คำปรึกษาน้องน้องสามารถทักมาได้ตลอดเวลา ห้า หก สนับสนุนด้านกีฬา เจ็ด ส่งเสริม แอล จี บี ที คิว พลัส เอ ถึง แซด แปด ให้ยืมอุปกรณ์กีฬาเพื่อความสะดวกจะได้ไม่ต้องรอครูเปิดห้อง เก้า เพิ่มที่นั่งใต้ร่มไม้และซ่อมที่นั่งเก่า ขอบคุณค่ะพรรคเราถึงจะมีนโยบายน้อยแต่เราทำจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำแน่ค่ะค่ะ
ถึงนโยบายเราจะน้อย แต่เรามั่นใจมั่นใจเกินร้อยว่าเราทำได้ว้าวและก็ไป ขอบคุณค่ะ